Mister Man สวัสดีครับ วันนี้พามาทำ DIY เฮลิคอปเตอร์จากไม้ไอติม อย่างนี้เลยนี่ครับ ครับขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็นำไม้ไอติมมานะครับ แล้วก็นี่นะครับ วัดกึ่งกลางปุ๊บอ๋อสิบห้าเซนติเมตรพอดี วัดกึ่งกลางก็ เจ็ดจุดห้าปุ๊บ โอเค เจาะตรงกลางไปเลยนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์หรือว่ามีดอะไรปลายแหลมอะไรก็ได้นะครับ โอเคปุ๊บ นี่เจาะไประวังคมของมีดด้วยนะครับ จากนั้นก็มาเสียบไม้ลูกชิ้นเสียบตรงกลางนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เจาะเหมือนกันเลยนะครับ กึ่งกลางเหมือนกัน เจาะไประวังปลายของมีดด้วยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างคมนะครับ นี่ครับ เจาะเข้าไปนะครับ นี่เรียบร้อย จากนั้นก็ทดสอบดูนะครับ แล้วก็ตัดตรงปลายลูกชิ้นนะครับ ตัดออกจะได้แบบนี้เลย โอเค จากนั้นเราก็จะติดกาวตรงบริเวณนี้นะครับ นี่รอกาวแห้งก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนไม่มีกาวร้อนก็สามารถใช้กาวตราช้างทั่วไปได้นะครับ ทีนี้ก็มาเจาะที่ฝาขวด ขนาดขวดเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับว่าต้องการใช้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เจาะเข้าไปปุ๊บ เมื่อได้แล้วนะครับ นี่ โอเค จากนั้นก็ลองใส่ไม้ลูกชิ้นดูว่าหมุน smooth หรือเปล่า หมุนพอดีหรือเปล่านะครับ โอเค เมื่อได้แล้วจากนั้นก็ นี่ครับ มาติดนะครับ นี่ติดไประหว่างข้อต่อทุกมุมของใบพัดเลยนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีกาวร้อนนะครับ ก็สามารถใช้กาวตราช้างทั่วไปได้นะครับ โอเค ติดไปปุ๊บ ปุ๊บ จากนั้นก็รอมันแห้งนะครับ โอเค เมื่อแห้งเสร็จแล้วนะครับ ก็นำขวดที่เราต้องการที่จะใช้เป็นตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นตัวถือก็มาเจาะรูตรงกลางนะครับ ขั้นตอนการเจาะเนี่ยก็ระวังมีดนิดนึงนะครับ เพราะมันค่อนข้างคม นี่นะครับ เจาะเข้าไปปุ๊บ โอเค ปึ๊บ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็นำเชือกนะครับ เชือกแข็งๆหน่อยนะครับ นี่จะได้เป็นทำเป็นตัวดึงอย่างนี้นะครับ ก็นี่วัดระยะของใบพัดนะครับ น่าจะสูงเกินไป โอเค เราตัดที่ก้นออกสักหน่อยนะครับ นิดนึง เพื่อจะดึงให้สวยงามนะครับ โอเค หักออกปุ๊บ แล้วก็ตกแต่ง อันนี้ก็ที่หักไปแล้วก็สามารถทำเป็นที่ถือได้นะครับ อันนี้ก็มาร์กไว้ว่าตรงกลางไว้ผูกเชือกนะครับ โอเค ก็ตัด ที่เราหักไปเมื่อสักครู่ออก โอเค จากนั้นก็น่าจะได้ พอดีแล้วนะครับ นี่ จะพอดีในการหมุนพอดีเลย ก็เทสดูนะครับ นี่ หมุนดีมาก นี่ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ นำตัว ใบพัดนะครับ มาสอดเข้าในฝานะครับ โอเค จากนั้นก็สอดเชือกเข้าไปในที่ขวดของเรานะครับ โอเค แล้วก็ดึงเชือกออกมานะครับ จากนั้นก็ผูกกับตัวกึ่งกลางของไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ หรือว่าใบพัดนะครับ โอเค ผูกให้แน่นนะครับ ถ้าผูกไม่แน่นเนี่ย เชือกมันจะไม่หมุนตามไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ โอเค เพิ่มจากนั้นก็ ทำการปิดฝานะครับ นี่ครับ ปิดฝา โอเค จากนั้นก็ใช้เชือกส่วนปลายเนี่ย ผูกเข้ากับกึ่งกลางของที่ด้ามจับนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ เฮลิคอปเตอร์จากไม้ไอติม DIY ง่ายๆ สามารถทำเองได้นะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ ก็ดึงม้วนไปให้สุดไม้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ดึง นี่นะครับ แล้วมันจะม้วนเข้าตัวหามันเองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube Mister Man DIY ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ